สวัสดีพี่น้องไปครับ
โอ้ยยาอยู่ถอดเข็มขัดที่เหนียวมาอ้ายว่าแล้วว่า
วันนี้ จัดตามคำขอครับพี่น้องครับ
เปลี่ยน ครับดูนะ
ปากสองครับ เบิ้งไกลๆครับ ใส่ทางจ้อย
ใส่โค้มลงจูดให้ลูกพี่มันวันเป็นโปลิโอเลยครับเกี่ยวกัน
เลยสอกครับพี่น้องครับ เอาเบิ้งของ
สั่งกันกินอึ้งใครเนาะ
ทางพี่น้องทาง
อันซื้อไปอัน
ซื้อที่สิบบาทได้ร้อยกว่าบาทเนาะ
มื้อนี้สามหน่วยครับพี่น้องครับ
ซื้อน้ำไม่
ค่าซื้อใส่
เอาเบิ้งไกลๆครับ
จ้อย
ครับแล้วขายใส่ว่า
อ้ามือสั่งอยู่
ทางขวนมือสั่นเลย
ขายใส่โอนใจได้บอจูดให้ว่า
บ่ซันครับบ่ซัน
ว่านใส่นี่บ่ว่าน
บ่แม่นครับ
บ่แม่นว่านสั่นก็นี้นี่เอาเบิ้งไกลๆเบิ้งในพวกไกลๆเบิ้งไกลๆ
สี่สิบบาทนี่เลยร้อยกว่าบาทนี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวงองอ
เอามีอยู่แต่มัน
ปานพอกับลูกพี่น้องเลย
มีตลอดขาย
เอา
เอาสร้างจ้อยใส่ใส่กันบัด
ขายจะมาขาย
แต่ยานนี่ดีว่ะ
เอาเบิ่งตอนจูดครับ
อุ้ยทำซาลาเปาบาท ซ้ำอย่างเขาไฟแบบเป็นนะมาแล้ว
จ้องใส่กันพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวสิจาดเองนะ
อินเดียมาก็เห็นว่าสายจะด่างเยล่ม
เดี๋ยวสิจาดปล่อย
เอาคือหัวมันยาแก่อยู่
ปล่อยเลยนะ
ไม่ต้องหลัง
โอ้หัว
ก็
ไม่ไม่
อยู่
แต่ยังอยู่ใส่แม่มกับพ่อปะ
ไม่ไม่มีแบบมาเลย
ตายไปเบิ่งสุดไหม
มันบ่มีเมียมันมีแต่ปลาร้า
ความจริงของจากฐานล่ะ โอ้ขึ้นไปตีกูนี่กูต้องกูยิง
ใส่ขวดมันน่ะเอามาลิ้นให้มันไหม
บ่ตัวข่อยบ่พาตัวข่อยจัดมาแล้ว
ไปอยู่
ไปกิน
บอกว่าลิ้นกะลิ้นมาแล้วดิ
กูเลยมา
กินมาแล้วถึงมาแล้ว
เดี๋ยวตัวตัวตัวหัน
แต่มึงสู้รถไหนนี่
ใส่มันเหมือนเราไปยังอยู่นี่
เก็บบุกลุกบน
ใส่มันหย่อยไปเลย
เดี๋ยวเจอต่างแบบมูนิไฟไปลุกบึม เดี๋ยวว่าท่านเท่าดอก
บุกลุกบ่ใครตัวนี้นะแต่บุกลุกบ่นี่ว่าเจ๊
ไปว่าท่านเท่าดอก
ว่าว่าเนาะขามจีนี่มากบุกลุกเบิด
จากหลา
เดี๋ยวเจอน้ำมันเชียงบินดูไป
เด็ดละ ต่อมาสามสอง
โอ้ยต่อยตี
ว่าช่วยชนะสองบางมึงกินโพดแล้วมึงเห็นบริมึงอย่างนี้บ่แม่น
เนาะ
นาทีเดียวเถอะ
ทีเดียว
เมืองเมืองลูกศิษย์เพิ่นแน่เตรียม
เสมอ
เออ
ศาลาอยู่
ดินสลาอยู่อ้อมข้าง
อยู่ใส่
โอ
อ้อมเอว
ผู้ใดกินเงินเขาสูงก็โอยู่เป็นสูโต
้
เอาฟ้าเอาฟ้าเร็วกว่า
มึงเป็นบ้าดูมัน แต่น่ะเจ้าของก็เป็นผู้แข่งกับเขาอีกจังอ่ะภาษาเขากูนั่งโบกับเขาสิกูเมา ว่าเขาเป็นลูกศิษย์
โอ้ลูกศิษย์อ้อมขางอ้อมเอวอยู่เนาะ
โอ้โหจะไปเอา
แกเขาขึ้นหายังอยู่ให้คนเนาะ
ไปจวกบักคักธนาซีฟังหรอท่านนี่เสียในตัวกู
เดี๋ยวไทยมัน
ผมก็กำลังตรง
ตัวหนึ่งสองหันไปหันกูเป็นที่แล้ว
แล้วเบิ่งให้
ประธาน
ก็ตัวหนึ่งสองเราเจ้าร่องบ่นี่
ตัวร่วงบ่ร่วงดิ
บุญร่องนี่
หัว ร่วงเบิ่งแม่บ่ร่วง ตกที่ตีนยันไปหาหมอกัน แง่เลยเหรอ
แม่คอยเขาเว้นอยู่
บัวบ่ถูกอื่นเดี๋ยวกูสู้ไปเจอนะ รุนไฟเนี่ย
อยู่อ่ะ
ก็บนว่าควรนางบังเนี่ยมันกบออปชั่นเลยนางบังไว้เนี่ยคุณหญิงที่เดียว มันถ่ายที่
ห้องเมียใส่แป้งต้องใส่หกหกสาม
บริษัทที่หมู่บ้านบริษัท
คุณแล้วนะเห็นภาพได้ค่ะเมียปล่อยโคมสีแป้นมัน
ของใส่ของใส่
ก็ไปเอียงลองลองเอียง
ทำไม
แค่แน่นอน เพิ่น แล้วบอกเขาเทไปทัวร์อีกต่างหากที่มัน
ก็ได้
หาดเลยเว้ยหาดหาดหาดมันมาเออมันเป็นสัมศาสตร์กูยังบักปล่อยของกูอีก มันกินตรงขามบัวมันก็มากูนะ
เสมอครับเสมอ
เสมอสอง
ถอยหลังมึงถอยหลังมาอีกมึงอ่ะ
พี่สอง
เออ
ผ่านหัวไปมีขาก่อน
แม่จอยจอมนี่เหรอแม่จอยจอมแล้วว่าหันน่ะ
ขวดน้ำมันมาสามขวดเลย
จอมรัดแล้วเนาะ
ขวดเราปีโป้เลย
จอยจอมแล้วกูว่าแล้ว
อย่าอย่าจับหมองเกี่ยวมันนะ
มึงผ่านแล้วแล้วว่าหันแล้วจอยจอมแล้วว่าหันนิ้วแย่เลยว่ะ
เอาใส่ล่ะ
เอาแม่ทางหุ่นล่ำดิน
ไปเลย
เซดมันครับเซดมัน
ทางหุ่น
เดี๋ยวมึงตัวไฟไก่ขวดน้ำมันกูเลยอีกูใส่เบนซินหมดหลาย
ไอ้คนล่ำมาคักอ่ะ
ล่ำใจกูว่าจะได้จุดว่าเล่นล่ำอยู่อยู่เท่เท่ที่กูเยี่ยมกูเนาะเยี่ยม
บังได้ชนะข่อยเชียร์บังนั่นเด้อ
ไอ้แม่จะตีขาตี
โอ้แม่คือหมาเลยว่ะ
คนอยู่ดีเนาะ
อุ้ยอุ้ยใส่สูตร
เขามาอยู่ปิด
เออพิสูจน์แล้ว
เอา จอยใส่หลายขวด
แล้วหรือไม่เล่า
สามขวดกูนะ
ของสามขวดสิ
มันแตงนี่ จากบัว
กูคือหอมเดี๋ยวบังนี่ไหม
ญาติบ่เห็นหุงแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นเตรียมมาสามขวด
ฮะ
ว่าเตี้ยไปเตี้ยมาก
ว่าบ่เห็นหุงมันเตรียมมัวเนาะ
ไอ้ยอดหมดเลยวะเนี่ยโอ้ย
มื้อนี้ญาติบ่เห็นหุงมันเตรียมมาสามขวดเลยแม่
เรือไม่เหลือ
เอาลงมาห้องจังมาปวดแขนเอาลงขาได้ห้อง
เดี๋ยวพิ เดี๋ยวพิสูจน์มา
เออเลี้ยวเลี้ยววะของแก่ไอ้นี่วะคนๆนะ
เอาขึ้นยอด
มันนี่ตุ่มเลยวะ เออนุ่นไหลลงอ่ะได้ว่าพันน่ะ
ถ้าหุ่นยังกันบ่อู้ยิบยิบกันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเทียบลีลาประเทศเนาะบ่ได้ดินั่น
เจ๊แล้วครับเจ๊แล้ว
เยี่ยมบอก
สามคนแม่อู้ยิบ
บ่ดึงบ่ได้แล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจับไหมของท่านเดียวดิของ
กันอยู่
กูจูกูจูเลยดิของกูอ่ะ
นี่เขาก้อนซื้อ
เกียร์นึงนี่เกียร์นึงนี่
บ่ได้ดิ
อีกแค่นึงนี้ห้อง
กินน้ำเลย
มากำหำยังเบื้องหน้ากูหรอกว่ากำหำใส่กูเลย
เท่เท่อย่าเท่
เจ๊ยังเด
คิดยัง้
เอาจิเบิดแล้วแม่กูจูเลย
คิดยังกับกูอ่ะ
หมดไอ้จ้อย
ดิดึงบ่ได้ดิกันบ่เท่กูกูเบิดเออ
เดี๋ยวไอ้จ้อยก็ขวดนึงบุญ
ไปกันเจ๊ปุ๊บจุดปั๊บเลยดิ
เออ ได้คือกัน
เอาเอาขึ้น
ตัวพี่จับเลย
ไอ้จ้อยคือบิดรางงานเลยพวกจูดกันมา
เอาอย่ามาอย่ามา แม่ไม่รู้
ที่ไหนเขาลง
เลยบ่ไหวเลยหวาน
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
ไปไทยเรื่องของเรา
หอมบ่เคยเนาะเหม็นกินเนาะ
ข้างล่างกูเลย
บึ้ม
บ่เหลียง
เขาเป็นกินนี่เนาะ
ฮะ โอ้ยเขาจัดสดขันเขาสนามฝีมือ
นาทีเครื่องเสมอไหม
โอ้ย
เอาดิเอานาทีเครื่องที่กันเอานาทีเครื่องตั้งหาเพิ่มอีกแม่แอเสมอแม่แอบ
เอาวะ เออได้ได้
โอ้
เอาจับเพิ่มแม่จับกายแม่สองคนแม่
มามา
บ่เสมอบ่
มาสุกจอมคืนให้เขานั่น
ไอ้
ฮะ
เนี่ยมาถัดสุกจอม
บ่
สองนาทีคุณ
คืนนั่น
แหมเอาขันเอาสู้สู้
นาทีเครื่องน่ะ เสมอ
นาทีเดียวนาทีเครื่องเดียวนี่
มาไหน
คน
บ่อันนี้ที่เดียวกับอีกอีกอีกล็อกนึง
กูได้จับเวลาป่ะ
ไปจับเวลาอีกกรรมการ
จับมุ้งเห็นไหมจับมุ้งเห็นไหม
กูได้จับเวลา
ง่ายแล้วดินี่
ไม่เดี๋ยวจะเย็น
เอาบ่มีนาฬิกาต้นจับนาฬิกาเนี่ย
ลงเลย ตั้งที่นี่ก่อนเลย
เดี๋ยวไปนั่งกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเมื่อเราเตะ
แล้วแล้วดิจับ
แล้วแล้ว บ่ไหวเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมมีคนสู้
ลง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 
เอาว่างว่างที่ดินก่อนล่ะว่างที่ปูนเลยว่างตั้งเลย
มามามาสุกจอมคืนไหนนี่มาสุกนี่
มาสู้มาสู้
สูงสูงนะ
เอาไป
เดี๋ยว
โอ้ย
เออสู้หน่อยเออนั่นละ
นี่แล้วเขาจะล่ำว่ากูล่ำเสยอยู่
เนี่ย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวโอ้ใส่หมดดิ
ของประเทศเชีย
ไปเนาะ
นี่
เอาผู้ใดจับเวลาดิ
ทางพี่ทางพี่
เอา
หนึ
เดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งสองจุด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาไป
อุ้ยลีลาปะครับอะ
หนึ่งสองจุด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อย่ายกขึ้นจี
จับไปเราเด้อ
ไปแล้วครับแล้ว
ไปเราเด้อไปเราเด้ออีเด้อ
ไปไปไป
มา
ต่อยก่อนต่อยก่อนเลยต่อยก่อนเลย
มา
มือใหม่มือใหม่
ไป
มือใหม่
มือใหม่อย่างเดียวไอ้
มา
ต่อยก่อนเลยต่อยก่อนเลยกัน
แมวมา
เตะ
เอาสร้างจ้อยบางกลางพี่น้องครับ
ของไอ้ญี่ปุ่นละไกลๆน่ะ
นี่ครับสร้างจ้อยบางกลางครับ
มา
ต่อยก่อนเลยดิก็จะไปดิอีหลี
สร้างจ้อยบางกลางนี่ครับพี่น้องครับ
ยี่สิบวิ
มือใหม่
โอ้ยแม่
มือใหม่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือใหม่
สร้างจ้อยบางกลางพี่น้อง
มือใหม่
เอาเอา
มือใหม่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มือใหม่บางนั่นน่ะ
เอา บางนั้นลุดไปแล้วครับลุดลุดกล่องไปแล้วครับพี่น้องครับ
สามสิบห้าวิ
ขึ้นมาลูก
เอา
เข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ย
เอา
เข้ามาเนี่ยเออเข้ามาเนี่ยเออจังสีเลยวะ
กิน
ยืนเลยวันนี้เฮาวันนี้
สี่สิบห้าวิ
ยืนเลย
ไผละจักไผละ
ห้าสิบวิผ่านไป
พุ่มไม่ใช่ละพี่น้องเอ้ย
ต้นนั้นเอาน่ะ
โอ้ยก็ลงมา
เฮ้ยบ่อยากบ่อยาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
รักโลกบ่รัก โลกบ่รัก
โอ้พี่น้องไปเห็นคุ้มไปใช่ละ
แล้วนาทีนึงแล้วกินแล้ว
สอง หนึ่งหมดเวลา
กินแล้วกินแล้วนาทีนึง้
โอ หมดเวลาพี่น้องครับ
เอาหน้าที่เครื่องแล้วหน้าที่เครื่องมาเนี่ย
ไก่เบียร์พี่เล่ามาดีมา
เอาพี่เสียก่อนเนี่ย
เอาเอาเสียบแล้ว
เอาบางทีมันหักของตัวบางทีไหม
เอา เอาต่อนาทีเครื่องพี่น้องครับ
ไปแล้ว
ผมก็บ่เห็นพี่น้องจังใส่บ่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แตกแค่กูกูบินมาเป็นน่ะ
เฮ้ย
เอา
หักแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่น้องโคมนี่จิมมี่พี่มิมอยู่นี่
เฮ้ยหักแล้วเดี๋ยวเฮ้ย
หมดเวลา
เออหมดเวลาพี่น้องครับนาทีเครื่องกาแฟเขา
ยืนตรงเลยเนาะยืนตรงเลย
เสียงพี่เล่ามา
เอา
บ้าง